ฮัลโหล จ้า ที่รักเปิดห้องไว้เลยนะ
พี่คะ พี่
จ้ากำลังรีบไปค่ะ
พี่คะ พี่ พี่คะ พี่ พี่ทำกระเป๋าหล่นนะคะ
เอ๊ะ ฉันก็ถือกระเป๋าของฉันอยู่ดีๆนี่ มันหล่นไปตอนไหนเนี่ย ขอบคุณมากเลยนะคะ แล้วนี่ทำไมตัวมอมแมมแบบนี้ล่ะ
อ๋อ พอดีว่าหนูเป็นชาวไร่ชาวสวนนะคะพี่
อ๋อ จ้ะ ขอบใจนะจ๊ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
เฮ้ย เงิน ฉันหายไปไหนหมดเนี่ย ฮะ ต้องเป็นไอ้คนสกปรกคนนั้นแน่เลย เฮ้ยหยุดเดี๋ยวนี้นะ หยุด หยุดเดี๋ยวนี้เลย ไอ้คนสกปรก หยุด หยุด เงินในกระเป๋าฉันหายไปไหนหมดฮะ แกเป็นคนเอาไปใช่ไหม
หนูไม่รู้นะคะพี่ ก็เมื่อกี้หนูเก็บกระเป๋าพี่ได้ หนูก็รีบเอาไปคืนเลย หนูไม่ได้เป็นคนเอาไปนะคะ
แล้วเงินฉันหายไปไหนหมดฮะ อ๋อ แกจะบอกว่าผีสางเทวดาเป็นคนเอาไปอย่างนั้นเหรอ ไหน เงินฉันอยู่ไหน เอาออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
พี่
ไหน นี่ไงเงิน ไอ้ขี้ขโมย ขโมยเงินฉันเลยจะไม่ยอมรับอีกนะ
พี่คะ เงินนี้พี่ชายเป็นคนให้หนูมานะคะ หนูจะเอาไปจ่ายค่าผ่าตัดให้กับลูก พี่คืนเงินให้หนูเถอะนะคะ
ถอยไปไกลๆเลยนะไอ้คนสกปรก นี่มันเงินของฉัน ไม่ใช่เงินของแก
คืนเงินให้หนูเถอะ
ชะ
พี่คะ พี่คืนเงินให้หนูเถอะนะคะ เงินนี้มันเป็นของหนูจริงๆ หนูขอร้องล่ะ หนูต้องไปจ่ายค่าผ่าตัดให้กับลูกนะคะพี่
เฮ้ย อะไรมันจะบังเอิญขนาดนั้นฮะ กระเป๋าฉันหล่นลงพื้นแค่แป๊บเดียว แล้วเงินฉันก็หาย แกจะบอกว่าเงินฉันหายไปเองงั้นเหรอฮะ นี่ไม่ต้องมาทำหน้าน่าสงสารเลยนะ ถ้าแกไม่ได้เอาไป แล้วใครจะเอาไปฮะ
โชคร้ายอะไรของฉันวะเนี่ยต้องมาเจอผู้หญิงคนเนี้ย ฟ้าไม่ยุติธรรมกับฉันบ้างเลยอะ พี่เอาเงินหนูคืนมาเถอะนะคะพี่
น้องอุตส่าห์เก็บกระเป๋าให้ คำขอบคุณสักคำก็ไม่มี อย่าไปแย่งเงินจากน้องเขาอีก จิตใจคุณทำด้วยอะไร ยังมีความเป็นคนหลงเหลืออยู่ไหม
แล้วนี่แกเป็นใครไม่ยุ่งอะไรด้วย มันใช่เรื่องของแกไหมฮะ แล้วแกมีหลักฐานหรอ ก็ไม่มีนี่ นี่มากล่าวหาฉันแบบนี้นะ อ๋อ นี่แกสองคนรวมหัวกันใช่ไหม จะไปไหนก็ไปเลยนะไม่ต้องมายุ่ง
เดี๋ยวก่อนสิ น้อง ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ พี่รู้เรื่องทุกอย่างหมดแล้ว พี่จะเป็นพยานหลักฐานให้น้องเอง
จริงนะคะพี่ ขอบคุณมากเลยนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ นี่คุณ เงินเนี่ยเป็นของน้องเขาจริงๆเพราะผมเห็นกับตา ว่าพี่ชายเขาให้ยืมมา
พี่ไม้ พี่ไม้
เอ้า จิ๊บ นี่แกไปทำอะไรมาเนี่ย ทำไมแขนขาเปื้อนดินไปหมดเลย
ฉันเพิ่งออกมาจากเล้าไก่นะพี่ ฉันเอาไก่ไปขาย เอาไปจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้กับลูก แต่ว่าตอนนี้เงินฉันไม่พอนะสิ ฉันรบกวนขอยืมพี่หน่อยได้ไหม
เออได้สิ งั้นตามพี่ไปที่กระท่อมนะ มา
ไม่
จิ๊บ นี่เป็นเงิน 5,000 บาทนะ จิ๊บเอาไว้ก่อนถ้าไม่พอยังไงก็บอกพี่นะ
พี่ไม้ มันคงไม่ได้ใช้เยอะขนาดนั้นมั้งพี่ ฉันขอยืมพี่แค่ 2,000 ก็พอแล้ว
แกเอาไว้เถอะนะจิ๊บ เพราะยังไงเงินนี้พี่ก็ไม่ได้รีบใช้อยู่แล้วแกรีบเอาเงินนี้ไปจ่ายค่ารักษาพยาบาลของลูกนะ
ขอบคุณมากเลยนะพี่ไม้ งั้นฉันไปก่อนนะ
เออ อีกอย่างนะเดี๋ยวแกกลับไปก็อาบน้ำอาท่าด้วยล่ะดูสิเนื้อตัวแกก็เปื้อนไปหมดแล้วเนี่ย
ไม่ทันแล้วนะจ๊ะพี่ ฉันไปก่อนนะ
ช่างเป็นพี่น้องที่รักกันจริงๆ ไม่ งานที่ให้ทำเสร็จหรือยัง
เออ เหลืออีกนิดนึงครับเฮียโย
อย่าลืมมาทำให้เสร็จล่ะ
ครับไปเดี๋ยวนี้แหละครับ
คืนเงินน้องเขาไปเถอะ ก่อนที่ผมจะแจ้งความ
คืนงั้นเหรอ ไม่ต้องมาสร้างเรื่องให้ฉันสงสารหรอกนะ นะแกมีหลักฐานมายืนยันเหรอ ว่าเงินนี้เป็นของไอ้คนสกปรกเนี่ย ถ้าแกไม่มีหลักฐานมายืนยันนะ พวกแกสองคน ต้องก้มกราบขอโทษฉัน ไม่อย่างนั้นฉันจะฟ้องพวกแกสองคน ไอ้พวก18มงกุฎ
หลักฐานเหรอ หลักฐานผมไม่มีหรอก แต่คุณทำอะไรไว้อะ คุณน่าจะรู้อยู่แก่ใจตัวเองนะ บาปกรรมมีจริงนะคุณ ผมว่ายอมรับความจริงและคืนเงินน้องเขาซะ ก่อนที่เวรกรรมจะตามสนองคุณ
พูดบ้าอะไรเนี่ยไร้สาระเฮ้ย
ก่อนสิครับ
คุณตำรวจมาพอดีเลยค่ะ จับมันสองคนนี้เลยนะคะ มันสองคนคิดจะโกงเงินฉันค่ะ
คุณตำรวจคะ มันไม่ใช่แบบนั้นเลยนะคะ
หยุดเถียงกันได้แล้ว ตอนนี้คุณตำรวจเขารู้แล้วว่าใครเป็นคนร้าย จับมาเลยค่ะคุณตำรวจ
ปล่อยฉันนะปล่อยฉันนะปล่อยนี่ เงิน ขอโทษนะคะ
คุณคะ กระเป๋าคุณตกค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ เฮ้ย เงินฉันหาย นี่คุณขโมยเงินในกระเป๋าฉันใช่ไหม
คุณคะ คุณมาเดินชนฉันแล้วกระเป๋าตกฉันเก็บคืนให้คุณนะคะฉันจะไปเอาเงินของคุณได้ยังไง
น้อยแล้วเงินฉันหายได้ยังไงแกนั่นเป็นคนเอาไปเอาคืนมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ฉันบอกเอาคืนมาไง อ๋อ นี่ไง ไอ้ขี้ขโมย
คุณคะนี่มันเงินของฉันนะคะ
มันจะเป็นเงินของแกได้ยังไง เงินนี้มีอยู่10,000 บาท จะให้ฉันนับให้ดูไหมหรือว่าจะให้ฉันเรียกตำรวจฮะ
นี่เขารู้ได้ไงอะว่าเรามีเงิน10,000 บาท
ผมบอกคุณแล้วว่าเวรกรรมมันมีจริง ถ้าคุณคืนเงินน้องเขาตั้งแต่แรก คุณคงไม่โดนจับแบบนี้หรอก
ปล่อยฉันนะคุณตำรวจ ปล่อยฉัน
นี่ไอ้ชั่ว แกกล้ามากเลยนะ ที่ใช้วิธีนี้มาหลอกน้องเขา สงสัยหลอกมาได้หลายรายเลยละสิ ฉันจะเอารูปนี้ไปลงโซเชียล ให้เหยื่อที่โดนทำร้ายมาแจ้งความคราวนี้แหละ เป็นรับกรรมในคุกละกันนะ คุณตำรวจคะ พามันไปเลยค่ะ
ไป
ฉันไม่ไป ปล่อยฉัน ฉันไม่ไป
ไป
ไป ปล่อยฉัน ไป ไป
คุณคะ เดี๋ยวเชิญคุณไปให้ปากคำที่โรงพักนะคะ เราไปเอาของกลางที่นั่น
คุณคะ แต่ว่าฉันต้องรีบไปโรงพยาบาลไปจ่ายค่าผ่าตัดให้กับลูกนะคะ
คุณครับ งั้นเอางี้ก็ได้ครับ คุณเอาเงินของผมไปจ่ายค่าผ่าตัดให้ลูกก่อน ถ้ามีค่อยมาคืนก็ได้ครับ เดี๋ยวผมจะไปเป็นพยานให้กับคุณตำรวจเอง
คุณ ขอบคุณมากเลยนะคะ